สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคำนางนะคะ ดิฉันก็เคยมีคิ้วพังมาก่อน คิ้วใหญ่คิ้วยักษ์พังมาก่อนใช่ไหมคะ คิ้วดิฉันพังเพราะว่าดิฉันไปสักเกาหลีมา แล้วดิฉันไม่ได้ศึกษาช่างนะคะ ดิฉันก็ไป ไปตามที่เพื่อนแนะนำว่าไปสักเนี่ย ดิฉันก็ไม่ได้ศึกษาช่าง ก็นึกว่าช่างเขาสักสวย ช่างเขาเก่ง ก็ไป สรุปแล้วช่างเขาสักมาใหญ่มาก น่าเกลียดน่ากลัวมาก แล้วดิฉันก็อยากจะลบ สักหลายช่างมาก ยิ่งไปยิ่งเละ ยิ่งไปยิ่งพัง เสียเงินเป็นแสนๆนะคะ จากช่างคนนี้ห้าพัน จากช่างคนนั้นเจ็ดพัน จากช่างคนนั้นหมื่นหนึ่ง จากช่างคนนี้หมื่นห้า ดิฉันก็ทำมาหมดแล้วค่ะ ล้างมาหมด ทำมาหมดแล้ว แต่มันยิ่งไปยิ่งพัง จนทั้งวันหนึ่งมีคนแนะนำให้ดิฉันไปสถาบันอาจารย์นกแก้ว อาจารย์สถาบันนกแก้วก็รับอาสาดูแลรักษาคิ้วดิฉันมาจนหายยันทุกวันนี้ สถาบันอาจารย์นกแก้ว ใช้สีอย่างดี สีอัฟฟ้าอย่างดี สีล้างของอเมริกาอย่างดี ดูแลดิฉันมาจากคิ้วดิฉันเป็นแผลเป็น เป็นไตแข็งเป็นแผลเป็นใช่ไหมคะ คิ้วที่แบบดูไม่ได้เลยมีห้าหางหกหางนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คิ้วดิฉันดีได้ เพราะอาจารย์นกแก้ว ท่านเป็นคนรักษา ท่านเป็นคนล้างคิ้ว ดูแลเรื่องคิ้วให้ดิฉันมา จนปัจจุบันนี้ฉันก็มีความสุขมาก มีชีวิตที่ดีขึ้น ใช้ชีวิตแบบดีความสะดวกรวดเร็วกับการไปทำงาน เช้าตื่นขึ้นมาเรามีคิ้วที่สวยแล้ว ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณ อาจารย์นกแก้วและสถาบันอาจารย์นกแก้ว แล้วก็ครูสอนทุกๆคน คณะครูทุกๆคน แล้วก็สีอเมริกาของเขาดีจริงๆ ถ้าใครอยากคิ้วสวยเหมือนพี่ ต้องไปที่สถาบันอาจารย์นกแก้วนะคะ รับรอง สวยแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ